สถานการณ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเริ่มตึงเครียดอีกครั้งหลังรัฐบาลไทยประกาศ เส้นตาย ให้กัมพูชาถอนอาวุธหนักทั้งหมดออกจากแนวชายแดนภายในระยะเวลาที่กำหนดพร้อมกับการเพิ่มกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ทางอากาศเข้าไปประจำการในพื้นที่เสี่ยงเพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันเหตุปะทะซ้ำอีกครั้งภายหลังจากเหตุยิงปะทะหลายจุดในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ฝ่ายไทยสูญเสียกำลังพลและประชาชนจำนวนหนึ่งขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาเริ่มถอนอาวุธออกบางส่วนแล้วตามข้อตกลงชั่วคราวซึ่งถือเป็นสัญญาณเชิงบวกของการลดความตึง เครียดในภูมิภาคนี้ย่อหน้า2ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในปีนี้หากแต่มีรากเหง้ามายาวนานหลายทศวรรษโดยเฉพาะบริเวณเขาพระวิหารและพื้นที่ทับซ้อนตามแนวชายแดนที่ยังไม่มีการกำหนดเส้นแบ่งอย่างชัดเจนทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวส่งผลให้เกิดการปะทะกันเป็นระยะระยะแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงหลายครั้งแต่การละเมิดข้อตกลงยังเกิดขึ้นต่อเนื่องทั้งจากการลาดตระเวนของทหารหรือจากการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่อีกฝ่ายมองว่าเป็นการบุกรุกทำให้ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างสองประเทศสั่นคลอนอย ตลอดย่อหน้า3ภายใต้เส้นตายล่าสุดนี้รัฐบาลไทยได้ประกาศให้กัมพูชาถอนกำลังและอาวุธหนักภายใน 30 วันโดยมีการส่งกำลังจากกองทัพภาคที่ 2 เข้าเสริมแนวชายแดนรวมถึงการจัดตั้งฐานทัพชั่วคราวเพื่อดูแลพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวขณะเดียวกันกองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบิน F-16 เข้าลาดตระเวนในพื้นที่ภาคอีสานเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอย่างใกล้ชิดการตัดสินใจครั้งนี้ของรัฐบาลไทยสะท้อนให้เห็นถึงท่าทีที่แข็งกร้าวและความตั้งใจในการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ย่อหน้า4ด้านกัมพูชาภายใต้แรงกดดันจากนานาชาติได้ออกแถลงการยอมรับเงื่อนไขบางส่วนของไทยโดยระบุว่าจะเริ่มถอนกำลังในพื้นที่พิพาทภายใน2สัปดาห์ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ประสานกับองค์การสหประชาชาติ UN และอาเซียนเพื่อส่งผู้สังเกตการร่วมตรวจสอบการถอนอาวุธเพื่อสร้างความโปร่งใสและลดความวิตกของฝ่ายไทยอย่างไรก็ตามฝ่ายทหารบางส่วนในกัมพูชายังคงมีท่าทีระมัดระวังและไม่เห็นด้วยกับการถอนกำลังทั้งหมดเพราะเกรงว่าจะกระทบต่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศย่อหน้า5สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนขณะนี้ยังมีความตึงเครียดสูงแม้จะไม่มีการยิงปะทะ โดยตรงแต่ทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ในภาวะพร้อมรบพลเรือนในจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานีจำนวนมากต้องอพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้จัดศูนย์พักพิงชั่วคราวและเตรียมความช่วยเหลือด้านอาหารและยารักษาโรคให้กับผู้ได้รับผลกระทบเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงผลกระทบทางมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งแม้การเจรจาระดับผู้นำจะดำเนินอยู่แต่ผลลัพธ์ยังไม่เป็นรูปธรรมย่อหน้า6รัฐบาลไทยยืนยันว่าเส้นตายครั้งนี้ไม่ได้มีเจตนาจะกดดันทางทหารเพียงอย่างเดียวแต่เป็นมาตรการทางการเมืองและความมั่นคงเพื่อบังคับให้ทั้งสองฝ่ายกลับสู่โต๊ะเจรจาโดยเร็วนายกรัฐมนตรีไทยกล่าวว่าประเทศไทยต้องการสันติภาพแต่จะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยขณะเดียวกันยังมีการเปิดช่องทางการสื่อสารลับระหว่างผู้แทนทางการทูตทั้งสองประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่การปะทะอีกครั้งย่อหน้า 7 ในระดับภูมิภาคอาเซียนได้เข้ามามีบทบาทสำคัญโดยจัดตั้งคณะผู้สังเกตการร่วม ASEAN Observer Team AOT เพื่อทำหน้าที่ติดตามการถอนอาวุธและรายงานต่อที่ประชุมอาเซียนอย่างต่อเนื่องการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นสัญญาณบวกที่สะท้อนถึงความร่วมมือ ในกรอบภูมิภาคแม้จะมีข้อจำกัดในด้านอำนาจบังคับใช้แต่ก็ช่วยลดแรงกดดันและสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการสันติภาพย่อหน้า 8 นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการกำหนดเส้นตายครั้งนี้เป็นกลยุทธ์สองคมเพราะหากกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามไทยอาจใช้เป็นข้ออ้างในการเพิ่มกำลังและเข้าควบคุมพื้นที่พิพาทบางส่วนแต่ในอีกด้านหนึ่งหากกัมพูชายอมถอนอาวุธตามกรอบเวลาก็จะช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือและเปิดทางสู่การเจรจาระยะยาวซึ่งจะเป็นผลดีต่อทั้งสองประเทศรวมถึงต่อภาพลักษณ์ของอาเซียนในเวทีโลกย่อหน้า 9 ภาคประชาชนในไทย ส่วนใหญ่สนับสนุนมาตรการของรัฐบาล โดยเห็นว่าการตั้งเส้นตายเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความมั่นคงของประเทศ ขณะที่บางกลุ่มเรียกร้องให้รัฐบาลไทยระมัดระวังไม่ให้สถานการณ์บานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบนักวิชาการเสนอให้มีการตั้งเขตกันชนทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและลดแรงตึงเครียดผ่านการค้าชายแดนแทนการเผชิญหน้าด้วยอาวุธย่อหน้า10ท้ายที่สุดเส้นตายที่ไทยกำหนดให้กัมพูชาถอนอาวุธนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ หากดำเนินการตามกรอบเวลาและมีการตรวจสอบอย่างโปร่งใส หาจะนำไปสู่การฟื้นฟูความไว้วางใจและความร่วมมือในอนาคตแต่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดข้อตกลงผลลัพธ์อาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงยิ่งกว่าเดิมซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อทั้งสองประเทศและภูมิภาคอาเซียนโดยรวม